สวัสดีครับพบกับพี่โทนี่ชี้เร็งหกคู่พบกันประจำวันพุธที่ สิบ กรกฎาคมศึกหกคู่ที่พี่โทนี่ได้หยิบมานำเสนอค่อนข้างน่าสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มจัดไปกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังวิเคราะห์บอลของในค่ำคืนนี้พี่โทนี่ขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดหกคู่เด็ดของทุกๆวันนะครับและพี่โทนี่ก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับกันเข้ามาเลยนะครับนั่นก็คือโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยเพียงแค่ท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันแบบจุกๆได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นนี้ก็สามารถ add ไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปลุยชี้เร็งหกคู่กันต่อจัดไปครับ โดยเริ่มจากคู่แรกเป็นฟุตบอลศึกของยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติอังกฤษคู่นี้เริ่มการฟาดแข่งแลกเหงื่อกันในเวลาตีสองตรงของเวลาบ้านเรานะครับเรามาดูในส่วนของผลงานที่ทูเพนัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับผลงานที่ทูเพนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สามารถเก็บชัยมาได้สองเกมเสมอหนึ่งและก็พ่ายแพ้กับอังกฤษไปแค่หนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดเจอกันปี สองพันสิบเก้า ปีนี้ก็เจอกันมาหนึ่งครั้งก็จบจากกันไปที่สกอร์หนึ่งต่อหนึ่งส่วนปี สองพันสิบแปด ก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษนะครับที่สามารถคว้าชัยไปได้จบที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ส่วนปี สองพันสิบหก ก็จะเป็นทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สามารถเฉือนให้กับอังกฤษไปได้จบที่สกอร์หนึ่งต่อสองนะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันนะครับผลงานนัดล่าสุดเก็บชัยมาได้สามเกมเสมอหนึ่งและก็พ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็เกมที่คว้าชัยจากตุรกีโรมาเนียและก็สามารถคว้าชัยจากโปแลนด์ไปได้จบที่สกอร์สองต่อหนึ่ง สามต่อศูนย์และก็หนึ่งต่อสองนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็เกมที่เจอกับออสเตรียแพ้ด้วยสกอร์สองต่อสามนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์พี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษกันนะครับผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเสมอสี่แรยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็เกมที่เจอกับเซอร์เบียเกมนี้ทางฝั่งของอังกฤษก็สามารถเฉือนให้กับเซอร์เบียไปได้จบที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์แล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแข่งคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเลยราคาแข่งคู่นี้นะครับตอนแรกเลยราคาแข่งคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของอังกฤษเป็นทีมต่อนะครับในเลยราคาต่อปปแต่ปัจจุบันได้มีการลงมาที่เสมอเพราะฉะนั้นไม่มีทีมไหนเป็นทีมต่อทีมไหนเป็นทีมรองค่าน้ำฝั่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์เปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษเลยราคาค่าน้ำเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ที่ สองจุดเจ็ดหนึ่ง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดเก้าสอง ส่วนทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษเปิดมาที่ สองจุด จุดสี่เก้า ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากที่พี่นี่ได้ดูในเรื่องของราคาค่าน้ำของทั้งคู่พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้ามือโต๊ะและหลายๆบริษัทก็ได้เทราคาค่าน้ำไปทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษอย่างชัดเจนเลยนะครับและก็ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ที่ปัจจุบันราคาค่าน้ำก็ได้มีการไหลขึ้นไปเป็นน้ำล้นทั้ง สามสี่เลทราคาเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่นี่ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของอังกฤษจะสามารถคว้าชัยไปได้แน่นอนครับถึงผลงานช่วงนี้ของทีมชาติอังกฤษจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้แค่หนึ่งเกมนะครับแต่ส่วนมากทางฝั่งของอังกฤษก็ไปเน้นเรื่องของยิงจุดโทษนั่นเองครับเพราะฉะนั้นพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของอังกฤษจะไม่พ่ายแพ้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับผลงานที่เคยพบเจอกันมาห้านัดล่าสุดถึงจะเป็นทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่สามารถคว้าแชมป์มาได้มากกว่านะครับแต่เกมล่าสุดที่เคยพบเจอกันมาก็จะเป็นทางฝั่งของอังกฤษที่สามารถเฉือนให้กับเนเธอร์แลนด์ไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์จะไม่สามารถล้างแค้นจากนัดที่แล้วไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษที่ขุนพลกำลังรบของทีมชาติอังกฤษก็พร้อมที่จะลงสนามปราบทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้ทุกเมื่อเลยนะครับและพี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ขุนพลกำลังรบของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่น่าจะต้านให้กับทีมชาติอังกฤษไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงทีมชาติอังกฤษได้เลยครับหรือสำหรับใครที่ไม่อยากได้ราคาต่อรองก็สามารถเลือกจิ้มสกอร์ต่ำได้เลยครับเพราะพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้สามประตูไม่มีให้เราได้รับชมแน่นอนครับแล้วสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์ตามมุมด้านขวานี้ได้เลยนะครับหรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถเอานิ้วของท่านไปจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเราไปต่อกันที่สนามที่สองกันได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา move กันต่อที่คู่ที่สองได้เลยครับคู่ที่สองเป็นฟุตบอลศึกของโคปาอเมริกาคู่ระหว่างทีมชาติอุรุกวัยเจอกับทีมชาติโคลัมเบียคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลา เจ็ดโมงเช้าของเวลาบ้านเรานะครับโดยเริ่มจากผลงานในดูเพศนัดล่าสุดของคู่นี้กันนะครับผลงานในดูเพศนัดล่าสุดก็จะเป็นทางฝั่งของอุรุกวัยที่สามารถเก็บชัยไปได้หนึ่งเกมเสมอสี่และยังไม่เคยพ่ายแพ้กับโคลัมเบียเลยสักเกมนะครับสามเกมล่าสุดปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็เจอกันมา สาม ครั้งก็จบจากกันไปทั้ง สาม เกมเลยนะครับด้วยสกอร์ สองต่อสอง และก็ ศูนย์ต่อศูนย์ ทั้ง สอง เกม ส่วนปี สองพันยี่สิบ ก็เป็นทางฝั่งของอุรุกวัยที่สามารถเฉือนให้กับโคลัมเบียไปได้จบที่สกอร์ สามต่อศูนย์ นะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานที่เคยพบเจอกันมาของคู่นี้ก็เป็นทางฝั่งของอุรุกวัยนะครับที่สามารถคว้าชัยไปได้นะครับแล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของทีมชาติอุรุกวัยกันนะครับ ผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้สี่เกมเสมอหนึ่งแรงสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับส่วนสี่เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่คว้าชัยจากเจ้าภาพสหรัฐอเมริกาส่วนสามเกมกระนั้นก็สามารถเก็บชัยจากโบลิเวียปานามาและก็สามารถคว้าชัยจากเม็กซิโกไปได้จบที่สกอร์หนึ่งต่อศูนย์ ห้าต่อศูนย์ สามต่อหนึ่งและก็ศูนย์ต่อสี่นะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของอุรุกวัยพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งกันเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมชาติโคลัมเบียกันนะครับผลงานล่าสุดก็คว้าชัยมาได้สี่เกมเสมอหนึ่งแรงสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานของทั้งคู่ก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีดูดีกันเลยนะครับส่วนสี่เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่คว้าชัยจากปานามาคอสตาริกาปารากวัยและก็สามารถคว้าชัยจากโบลิเวียไปได้ด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์ สามต่อศูนย์ สองต่อหนึ่งและก็สามต่อศูนย์นะครับก็ถือว่าผลงานของทั้งคู่ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอๆกันเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาให้คู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเลยราคาให้คู่นี้นะครับราคาให้คู่นี้เปิดมาที่เสมอเพราะฉะนั้นไม่มีทีมไหนเป็นทีมต่อทีมไหนเป็นทีมรองค่าน้ำฝั่งอุรุกวัยเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ จนทางฝั่งของโคลัมเบียเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ปัจจุบันได้มีการไหลมาที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของทีมชาติอุรุกวัยที่ สองจุดห้าสอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นมาที่ สองจุดแปดสอง ส่วนทางฝั่งของโคลัมเบียเลยราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับจากที่วันนี้ได้ดูเรื่องของผลงานที่เคยพบเจอกันมาอะไรก็บวกกับผลงานนัดล่าสุดของทั้งคู่นี่ก็มองว่าผลงานของทั้งคู่ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอๆกันเลยนะครับและก็บวกกับผลงานที่เคยพบเจอกันมาของคู่นี้ส่วนมากจะเน้นไปทางเสมอกันอย่างเดียวเลยนะครับเพราะพี่นี่ก็มองว่าจากที่ผลงานที่เคยพบเจอกันมาของคู่นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะกินกันลงได้โคตรยากเลยนะครับเพราะส่วนมากจะจบกันที่เสมอเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็ขอเลือกตัดเลทในส่วนของเลยราคาดีแคปและก็เลยราคาหนึ่งคูณสองไปได้เลยนะครับและพี่นี่ก็มองว่าสำหรับหนึ่งช้อยที่น่าลุ้นที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของศูนย์ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ก็มองว่าจากที่เลยราคาออเดตเปิดมาที่สองลูกพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้สกอร์สูงน่าลุ้นมากกว่าแน่นอนครับสำหรับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมจะสามารถคว้าชัยไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปต่อกันที่คู่ที่สามกันได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่สามได้เลยครับคู่ที่สามเป็นฟุตบอลศึกของยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่ระหว่าง เอฟ เค เวเลสเปิดบ้านรับเยือนของอินเตอร์ครับคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาตีหนึ่งตรงของเวลาบ้านเรานะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้าน เอฟ เค เวเรสอยู่อันดับที่ สาม ของตารางนะครับ ผลงาน สามสิบสาม นัดที่ผ่านมาเก็บชัยไปได้ สิบหก เสมอ สิบเอ็ด และก็พ่ายแพ้ไป หก เกมยิงไปทั้งหมด ห้าสิบ ประตูเสียไป ยี่สิบแปด มีอยู่ ห้าสิบเก้า แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์ครับเอ็ดคันเดตปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ของตารางนะครับ ผลงาน ยี่สิบเจ็ด นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ ยี่สิบ เสมอ สาม และก็พ่ายแพ้ไป สี่ เกม ยิงไปทั้งหมด หกสิบหก ประตูเสียไป สิบหก มีอยู่ หกสิบสาม แต้มนะครับ แล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน เอฟ เค เวเรสกันนะครับ ผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง และก็สะดุดพ่ายแพ้ไปแค่ หนึ่ง เกม ส่วน สาม เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่บุกไปเฉือนให้กับ เอฟ เค ทุสราซิตี้และ สอง เกมกระนั้นก็สามารถคว้าชัยจากซิริกิบีเจกและเกมกระนั้นก็เปิดบ้านชนะกับโปซูเซไปได้นะครับ จบที่สกอร์ หนึ่งต่อห้า หนึ่งต่อศูนย์ และก็ สองต่อศูนย์ นะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกพ่ายแพ้กับซาราเยโวแพ้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ นะครับ โอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของเจ้าบ้านเวเรสพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเอาเรื่องเลยนะครับ แล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเอ็ดคันเดตกันนะครับ ผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้ สอง เกมเสมอ สอง และก็พ่ายแพ้ไปแค่ หนึ่ง เกม ส่วน สอง เกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับเพนยาเอ็นคานาดาส่วนเกมกระนั้นก็สามารถเปิดบ้านชนะกับซีอีคาโรอีด้วยสกอร์ หนึ่งต่อสาม และก็ หกต่อศูนย์ นะครับ ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับเอเรนติกเอ็ดคันเดตแพ้ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับ แล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแมคู่นี้ได้เลยครับ เรามาดูในส่วนของเลยราคาแมคู่นี้นะครับราคาแมคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านเวเรสเป็นทีมต่อราคาลูกควบลูกครึ่งปัจจุบันเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง ค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนเปิดมาที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ปัจจุบันเหมือนเดิมโอโจด้วยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้ามือโต๊ะที่ หนึ่งจุดสามหก ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนทางฝั่งของอินเตอร์คลับโดยราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับพี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านเวเรสไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับในราคาแพงแค่ลูกควบลูกครึ่งนะครับเพราะทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านเวเรสที่ผลงานล่าสุดก็สามารถคว้าชัยมาได้สามเกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างอินเตอร์ครับพี่ผลงานล่าสุดพี่นี่ก็มองว่ายังไม่ค่อยน่าเชียร์น่าลุ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนของอินเตอร์คลับช่วงนี้พี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแย่กันพอสมควรเลยนะครับเพราะทางฝั่งของอินเตอร์คลับผลงานล่าสุดสามารถคว้าชัยมาได้แค่สองเกมเองและก็มีสะดุดพ่ายแพ้เป็นหนึ่งเกมนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมเยือนที่บุกพ่ายแพ้กับเอรินติกเอ็ดคันเดตเกมนี้ทางฝั่งของอินเตอร์คลับไม่สามารถคว้าชัยกลับบ้านมาได้นะครับ และก็บวกกับทางฝั่งของเจ้าบ้านเวเลสที่ทางฝั่งของเจ้าบ้านเวเลสที่ผลงานเกมในบ้าน สิบเจ็ด นัดก็สามารถเก็บชัยมาได้ สิบ เกมแล้วนะครับเสมอ เจ็ด และยังไม่เคยพ่ายแพ้กับทีมไหนในบ้านเลยสักเกมโอ้โหพี่ก็มองว่าเกมในบ้านของเจ้าบ้านเวเลสพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยนะครับเพราะเกมในบ้านของเวเลสยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยเพราะฉะนั้นทางในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของอินเตอร์คลับพี่นี่ก็มองว่าไม่น่าจะสามารถบุกมาเฉือนเจ้าบ้านเวเลสไปได้แน่นอนครับและก็บวกกับราคาหนึ่งคูณสองที่ทางฝั่งของอินเตอร์คลับที่ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ โอ้โหพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะเปิดมาเยอะเลยนะครับเพราะสำหรับราคาหนึ่งคูณสองที่เปิดมาทางฝั่งทีมในที่เยอะๆเปอร์เซ็นต์ชนะทีมนั้นก็จะมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้สำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทีมจะสามารถคว้าชัยไปได้ก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะครับแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่สี่ได้เลยครับจะได้ไม่เสียเวลา เรามาลุยกันที่คู่ที่สี่กันได้เลยครับคู่ที่สี่เป็นคู่ของ เอฟ เค ออดาริกาเปิดบ้านรับเยือนของ บี สามสิบหก ทอซาบคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาตีสองตรงของเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่ที่อันดับที่หกของตารางนะครับผลงาน สิบสอง นัดที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้เจ็ดเสมอสี่ไรก็พ่ายแพ้ไปถึง สิบเอ็ด เกมยิงไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประตูเสียไป ยี่สิบสี่ มีอยู่แค่ ยี่สิบห้า แต้มนะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างทอชาปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับผลงาน สิบหก นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้หกเสมอห้าไรก็พ่ายแพ้ไปห้าเกมยิงไปทั้งหมด สามสิบสาม ประตูเสียไป ยี่สิบเก้า มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับแล้วเราไปดูในผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านออดาริกากันนะครับเรามาดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้านออดาริกากันนะครับผลงานล่าสุดโอ้โหก็แขวขจีรีสอร์ทแบบนี้สามารถคว้าชัยมาได้แค่หนึ่งเกมเองนะครับและก็พ่ายแพ้ไปถึงสี่เกมส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เปิดบ้านชนะกับเมตาลูริกาแพ้คว้าชัยไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ส่วน สี่ เกมที่พ่ายแพ้นะครับก็คือเกมที่เปิดบ้านก็มาเยือนของ เอฟ เค วันเมราและก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับโกบินาส่วนเกมกระนั้นก็บุกพ่ายแพ้กับริก้า เอฟ ซี และก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับซาโกราโดยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ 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 และก็ หนึ่งต่อสาม นะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานของเจ้าบ้านดาออดาริก้านี่ก็มองว่าค่อนข้างจะห่วยแตกขี้แหลกกันเลยนะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างทอชาร์ปกันนะครับผลงานล่าสุดก็สามารถคว้าชัยมาได้สามเสมอหนึ่งไรก็พ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือเกมที่เจอกับสการ่าส่วนเกมกระนั้นก็สามารถบุกไปเฉือนให้กับ ไอ เอฟ ฟักรับจอเดอร์ส่วนเกมกระนั้นก็เปิดบ้านเฉือนให้กับ ที พี เอฟ ซี ลอยโดยสกอร์ สามต่อศูนย์ สี่ต่อสาม และก็ สามต่อศูนย์ นะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปพ่ายแพ้กับ เค ไอ แควกสวิกด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง นะครับโอ้โหก็ถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก พี่ก็มองว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างออดาริกาอย่างชัดเจนเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของราคาแมงคู่นี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา เรามาดูในส่วนของราคาแพ้คู่นี้นะครับราคาแพ้คู่นี้เปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านออดาริก้าเป็นทีมต่อราคาครึ่งลูกแต่ปัจจุบันเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้ามือโต๊ะที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก ค่าน้ำด้วยราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ สามจุดห้าศูนย์ ปัจจุบันก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โหพี่นี่ก็มองว่าสำหรับคู่นี้นะครับจากที่ราคาค่าน้ำของทีมเจ้าบ้านออดาริก้าที่ปัจจุบันได้มีการเปิดมาที่น้ำแห้งๆที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม พี่นี่ก็มองว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านออริก้าค่าน้ำก็ถือว่าค่อนข้างจะแห้งๆแบบนี้พี่นี่ก็มองว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านออริก้าจะสามารถคว้าชัยในบ้านไปได้แน่นอนครับเพราะพี่นี่ก็มองว่าค่าน้ำของเจ้าบ้านออริก้าที่ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม พี่นี่ก็มองว่ามันเปิดมาแห้งแบบแปลกๆเลยนะครับเพราะไรก็บวกกับค่าน้ำของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก ที่ปัจจุบันอยู่ที่น้ำล้นที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด โอ้โหพี่นี่ก็มองว่าค่อนข้างจะเปิดมาเยอะกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างชัดเจนเลยนะครับและพี่นี่ก็ได้ดูเลยราคาค่าน้ำของบริษัทอื่นนะครับที่จากเลยราคาที่แคบถ้าหากเปิดมาที่ครึ่งควบลูกทางฝั่งของเจ้ามือโตก็ได้เทราคาแฮนดี้แคปหรือราคาค่าน้ำไปให้ทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก อย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากทางฝั่งของเลราคาที่แคบเปิดมาที่ครึ่งควบลูกและเลราคาค่าน้ำของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก ที่ปัจจุบันได้มีการเปิดมาน้อยๆแบบนี้พี่นี่ก็มองว่าถ้าหากจะเลือกแทงไปทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง บี สามสิบหก ท่านผู้ชมก็ต้องเลือกจิ้มในราคาของครึ่งควบลูกนะครับหรือถ้าหากท่านผู้ชมอยากเลือกจิ้มไปทางฝั่งของเจ้าบ้านออดาริก้าท่านผู้ชมก็ต้องเลือกจิ้มในส่วนของราคาที่แคบแค่ครึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงเจ้าบ้านออดาริก้าได้เลยครับสำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านอเมริกาจะสามารถข้ามผ่านกำแพงครึ่งลูกไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถกดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยแล้วเราไปลุยกันต่อที่คู่ที่ห้าของในค่ำคืนนี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา เรามาลุยกันต่อที่คู่ที่ห้าได้เลยครับคู่ที่ห้าจะเป็นฟุตบอลศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างโบแรกบันจาเปิดบานัมเยือนของเอนาเตียคู่นี้เริ่มการฟาดแข้งแรกเหงื่อกันในเวลาตีสองตรงของเวลาบ้านเรานะครับเรามาดูผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านโบแรกบันจากันนะครับผลงานล่าสุดคว้าชัยมาได้สองเสมอหนึ่งและก็พ่ายแพ้ไปสองเกมส่วนสองเกมที่คว้าชัยไปได้ก็คือสองเกมล่าสุดที่เจอกับ ซี เอส ฮูเนโดอาร่าและก็สามารถบุกไปเฉือน ยู ที เอ อารัสด้วยสกอร์สองต่อศูนย์และก็หนึ่งต่อสองนะครับส่วนสองเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่บุกไปพ่ายแพ้กับ เอฟ เค เซลเยนิสกาและก็เปิดบ้านพ่ายแพ้กับมอสตาโดยสกอร์สองต่อหนึ่งและก็หนึ่งต่อศูนย์นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่าง เอนาเตียกันนะครับผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้แค่หนึ่งเสมอสามและก็พ่ายแพ้เป็นหนึ่งเกมนะครับส่วนเกมที่คว้าชัยไปได้ก็เกมที่บุกไปเฉือนให้กับปาติซานีด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่เปิดบ้านพ่ายแพ้กับ เอฟ เค บูดุกด้วยสกอร์หนึ่งต่อสองนะครับโอ้โหกรอถือว่าผลงานช่วงนี้ของทีมผู้มาเยือนกรอส่วนมากจะเน้นไปทางเสมออย่างเดียวเลยนะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแข่งคู่นี้ได้เลยครับเรามาดูในส่วนของเลยราคาแข่งคู่นี้นะครับราคาแข่งคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านโบแรกเป็นทีมต่อราคาครึ่งลูกแต่ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ครึ่งควบลูกค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดไปที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนราคาค่าน้ำเปิดไปที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ปัจจุบันเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้ามือโตที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างเอนาเตียในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ สามจุดห้าหก ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ สี่จุดหกศูนย์ นะครับสำหรับคู่นี้นะครับจากที่ราคาที่แคปเปิดมาที่ครึ่งควบลูกสำหรับใครที่ติดตามที่นี่ตั้งแต่ช่องบอลเต็งหรือช่องบอลสเต็ปสามตั้งแต่แรกๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะรู้เลยว่าพี่โทนี่เสียในเรื่องของสูตรราคาครึ่งควบลูกเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับสูตรราคาครึ่งควบลูกของพี่โทนี่เลยราคาค่าน้ำของทีมต่อต้องอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดแปดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับย้ำนะครับว่าสูตรราคาครึ่งควบลูกของพี่นี่และราคาค่าน้ำของทีมต่อต้องอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดแปดห้า ถึง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ส่วนราคาหนึ่งคูณสองต้องอยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ นะครับย้ำนะครับว่าราคาหนึ่งคูณสองต้องอยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นถ้าราคาที่แคบและราคาหนึ่งคูณสองของเจ้าบ้านโบแรกบัญจาได้มีการเปิดมาตามที่พี่นี่ได้วิเคราะห์แบบนี้พี่นี่ก็มั่นใจเลยนะครับว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านโบแรกจะสามารถข้ามผ่านราคาแพงคืนควบลูกไปได้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานเพราะคู่นี้ตรงตามสูตรที่พี่นี่ได้วิเคราะห์แบบเป๊ะๆเลยนะครับย้ำนะครับว่าเป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านโบแรกบัญจาซาในบ้านแน่นอนครับ สำหรับคู่นี้ท่านผู้ชมคิดว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของทีมเจ้าบ้านโบแรกบัญจาจะสามารถข้ามผ่านและข้ามแพงครึ่งควบลูกไปได้หรือเปล่าครับก็สามารถเอานิ้วของท่านมากดคอมเมนต์กันเข้ามาเลยและสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแค่ท่านผู้ชมฝากหนึ่งร้อยแล้วไปเลยหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วเราไปต่อกันที่คู่ที่หกคู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ได้เลยครับคู่สุดท้ายจะเป็นคู่ของ เค ไอ คลากสวิก เปิดบัลลัมเยือนของ ดิฟเฟอร์เดนเก ศูนย์สาม คู่นี้เริ่มการเคลียร์บอลกันในเวลาตีหนึ่งตรงของเวลาบ้านเรานะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านแควสวิกปัจจุบันอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับผลงาน สิบหก นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ สิบสอง และยังไม่เคยเสมอกับทีมไหนเลยสักทีมและก็พ่ายแพ้ไปสี่เกมนะครับยิงไปทั้งหมด สามสิบสอง ประตูเสียไป สิบหก มีอยู่ สามสิบหก แต้มส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างดิฟเฟอร์เดนเกตปัจจุบันอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับผลงาน สามสิบ นัดที่ผ่านมาคว้าชัยมาได้ สิบเก้า เสมอ เก้า และก็พ่ายแพ้ไปแค่สองเกมยิงไปทั้งหมด เจ็ดสิบ ประตูเสียไป ยี่สิบสาม มีอยู่ หกสิบหก แต้มนะครับ แล้วเราไปดูผลงานนัดล่าสุดของเจ้าบ้าน แควสวิกกันนะครับผลงานล่าสุดเก็บชัยมาได้สามและก็พ่ายแพ้ไปสองเกมส่วนสามเกมที่คว้าชัยไปได้ก็เกมที่เจอกับ บี สามสิบหก และเกมกลางกรอสามารถบุกไปเฉือนรูนาวิกและเกมกลางกรอสามารถบุกไปเฉือนให้กับ อีบิทเทอร์สมูนด้วยสกอร์ สี่ต่อสอง หนึ่งต่อสอง และก็สองต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็คือเกมที่เจอกับ เอช บี ทอชาร์ปและเกมกลางกรอเปิดบ้านพ่ายแพ้กับไวกิ้งเกอร์กูตูด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ และก็ศูนย์ต่อสอง นะครับแล้วเราไปดูทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างดิฟเฟอร์เดนเก้กันนะครับผลงานล่าสุดคว้าชัยมาได้สองเสมอสองและก็พ่ายแพ้ไปแค่หนึ่งเกมส่วนสองเกมที่คว้าชัยไปได้ก็เกมเยือนที่สามารถบุกไปคว้าชัยจากโพเกรสนีเดินคอนและเกมกระนั้นก็สามารถบุกไปเฉือนให้กับ ซี เอส เพ เทน ด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ และก็สี่ต่อหนึ่งนะครับส่วนเกมที่พ่ายแพ้ก็เกมล่าสุดที่บุกพ่ายแพ้กับโฟราเอสด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ นะครับแล้วเราไปดูในส่วนของเลยราคาแพ้คู่นี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเรามาดูในส่วนของเลยราคาแพงคู่นี้นะครับราคาแพงคู่นี้เปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านคลสวิกเป็นทีมต่อราคาครึ่งควบลูกแต่ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ครึ่งลูกค่าน้ำฝั่งเจ้าบ้านเปิดมาที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ปัจจุบันได้มีการลงมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างดีเฟอร์เดนเก้ค่าน้ำเปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาทางฝั่งของเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดแปดสอง ปัจจุบันได้มีการไหลขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปดสามส่วนทางฝั่งของทีมผู้มาเยือนอย่างดีเฟอร์เดนเก้ในราคาหนึ่งคูณสองเปิดมาที่ สามจุดหกสี่ ปัจจุบันได้มีการไหลลงมาที่ สามจุดหกสาม นะครับสำหรับคู่นี้นะครับสำหรับในราคาที่แค่เปิดมาที่ครึ่งลูกสำหรับใครที่ตามพี่โทนี่ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็จะรู้เลยว่าพี่โทนี่เสียในเรื่องของราคาครึ่งลูกและก็ในส่วนของราคาครึ่งควบลูกเป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับในราคาครึ่งลูกของมันนี่และราคาค่าน้ำของทีมต่อต้องอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดแปดหก นะครับย้ำนะครับว่าส่วนราคาครึ่งลูกของมันนี่และราคาค่าน้ำของทีมต่อต้องอยู่ในระหว่าง ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดแปดหก ส่วนราคาหนึ่งคูณสองต้องอยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดแปดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดหก นะครับย้ำนะครับว่าในราคาหนึ่งคูณสองต้องอยู่ในระหว่าง หนึ่งจุดแปดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดหก เพราะฉะนั้นค่าน้ำของทีมต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม โอ้โหก็ถือว่าตรงตามที่วันนี้ได้วิเคราะห์ไว้เลยนะครับสำหรับราคาหนึ่งคูณสองอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม โอ้โหก็ถือว่าตรงตามที่วันนี้ได้วิเคราะห์แบบเป๊ะเป๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากราคาดีแคบและราคาหนึ่งคูณสองของทีมต่อได้มีการเปิดมาตามที่พี่นี่ได้วิเคราะห์ไปแบบนี้พี่นี่ก็เชื่อว่าในค่ำคืนนี้ทางฝั่งของเจ้าบ้านแควสวิกจะสามารถข้ามผ่านกำแพงครึ่งลูกไปได้แน่นอนครับและพี่นี่ก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมในส่วนของราคาค่าน้ำและก็เลยราคาหนึ่งคูณสองได้จ่ายมาตามที่พี่นี่ได้วิเคราะห์ไปแบบนี้เพราะทางฝั่งของเจ้าบ้านแควสวิกที่ผลงานนัดล่าสุดช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูดีมีภาษีกว่าทีมผู้มาเยือนอย่างดิฟเฟอร์เดนเก้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานพอคู่นี้ตรงตามสูตรที่พี่นี่ได้วิเคราะห์ไปแบบเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้าน เค ไอ คเวสวิก ไม่มีผิดพลาดแน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นฝากหนึ่งร้อยรับไปเลยหนึ่งร้อยก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วเราไปต่อกันที่สรุปทีเด็ดของในค่ำคืนนี้ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลา สรุปทีเด็ดพี่โทนี่ชี้เร็งหกคู่เด็ดประจำวันที่สิบกรกฎาคมไปฟังพี่โทนี่สรุปชี้เป้าว่าวันนี้พี่โทนี่ยกใจกับทีมไหนบ้างโดยเริ่มจากคู่แรกเป็นคู่ของทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับทีมชาติอังกฤษคู่นี้พี่โทนี่ขอฟันธงตรงทีมชาติอังกฤษได้เลยครับส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ของอุรุกวัยเจอกับโคลัมเบียคู่นี้พี่โทนี่ก็ขอเลือกยูสูงโอเวอร์นะครับส่วนคู่ที่สามเป็นคู่ของเวเรสเปิดบ้านเยือนของอินเตอร์ครับคู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านเวเรสได้เลยครับส่วนคู่ที่สี่เป็นคู่ของ เอฟ เค ออด้าเปิดบ้านเยือนของ บี สามสิบหก คู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้าน เอฟ เค ออดาริกาได้เลยครับส่วนคู่ที่ห้าเป็นคู่ของโบเรกบันจาเปิดบ้านเยือนของเอนาเตียคู่นี้พี่นี่ขอไม่คิดนานขอฟันธงตรงเจ้าบ้านโบเรกบัญจาซาในบ้านแน่นอนครับส่วนคู่ที่หกคู่สุดท้ายของในค่ำคืนนี้ปิดไปด้วยคู่ของ เค ไอ ควาสวิกเปิดบ้านเยือนของดิฟเฟอร์เดนเก้คู่นี้พี่นี่ขอฟันธงตรงเจ้าบ้านควาสวิกได้เลยครับสำหรับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนพอพี่โทนี่มาทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางกับท่านผู้ชมสำหรับใครที่สนใจรับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากที่พี่โทนี่ก็สามารถแอดไลน์ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมฝากมาเลยหนึ่งร้อยก็สามารถรับไปเลยอีกหนึ่งร้อยแบบฟรีๆนะครับและโปรโมชั่นนี้ก็ดีที่ว่าท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆได้เลยครับย้ำนะครับว่าท่านผู้ชมทำเพียงแค่หนึ่ง turn ก็สามารถรับทรัพย์กันไปแบบจุกๆได้เลยครับแต่ก็จะจากกันในวันนี้ใครที่ชอบนี่ก็ขอฝากกดไลค์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเพราะจะได้ไม่พลาดหกคู่เด็ดของทุกๆวันแบบนี้นะครับสำหรับในวันนี้พี่นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ